สมาคมผู้ผลิตอัญมณีและเครื่องประดับจันทบุรี จัดงานเปิดสำนักงานใหม่ของสมาคม ตั้งอยู่บริเวณถนนศรีจันทร์ให้เป็นศูนย์รวมแหล่งซื้อขายอัญมณีและเครื่องประดับจากผู้ผลิตโดยตรงอย่างครบวงจรค่ะ ช่วงเช้าวันนี้ที่สมาคมผู้ผลิตอัญมณีและเครื่องประดับจันทบุรี ได้จัดงานเปิดสำนักงานใหม่ของสมาคมผู้ผลิตอัญมณีและเครื่องประดับจันทบุรี ตั้งอยู่บริเวณถนนศรีจันทร์ตรงข้ามธนาคารกรุงไทย ซึ่งมีนายเกษมศักดิ์ขันติมงคล นายกสมาคมผู้ผลิตอัญมณีและเครื่องประดับจันทบุรี พร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารและสมาชิกของสมาคม ได้เดินทางมาร่วมงานในครั้งนี้เป็นจำนวนมาก พร้อมกับร่วมแสดงพลัง เพื่อที่จะส่งเสริมให้ถนนศรีจันทร์เป็นถนนของอัญมณีระดับโลก เพื่อต้อนรับเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สำหรับสำนักงานใหม่ของสมาคมผู้ผลิตอัญมณีและเครื่องประดับจันทบุรี มีวัตถุประสงค์ในการจัดตั้ง เพื่อต้องการส่งเสริมและพัฒนาอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับของจันทบุรี ให้มีความเข้มแข็ง ได้มาตรฐาน เป็นการรองรับการขยายตัวของธุรกิจอัญมณี ที่จังหวัดจันทบุรี ถือเป็นแหล่งผลิตที่สำคัญของโลก รวมทั้งส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดจันทบุรี ให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ที่เข้ามาเยือนจังหวัดจันทบุรี ได้มีที่เลือกซื้อสินค้าคุณภาพ อีกทั้งเป็นการขยายโอกาสให้ผู้ประกอบการธุรกิจอัญมณี มีช่องทางการผลิตและช่องทางการจัดจำหน่ายได้อย่างมีระบบ มีแบบแผน ซึ่งสำนักงานใหม่ของสมาคมผู้ผลิตอัญมณี และเครื่องประดับจันทบุรี จะเป็นศูนย์รวมแหล่งซื้อขายอัญมณี และเครื่องประดับจากผู้ผลิตโดยตรง เป็นศูนย์กลางแลกเปลี่ยนซื้อขายอัญมณีอย่างครบวงจร
ก็ศูนย์ใหม่อย่างนี้นะฮะเราก็ได้วันนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดทำการนะฮะของสมาคมผู้ผลิตอัญมณีและเครื่องประดับจันทบุรีนโยบายของศูนย์เนี่ยเราเราคิดว่าตรงนี้มันเป็นหัวของถนนอัญมณีซึ่งถนนถนนศรีจันทร์ซึ่งผมมองดูแล้วว่าถนนสายเนี้ยมันเป็นถนนเศรษฐกิจทำเลทอง แล้วก็มีมาช้านานแล้วนะฮะสมาคมเลยเห็นว่าตรงนี้น่าจะเป็นยุทธศาสตร์สมาคมก็จะเน้นในเรื่องของว่าเราจะทำถนนอันนี้ให้เป็นนครอัญมณีให้ได้ซึ่งเรามีความพร้อมอยู่แล้วหนึ่งผู้ซื้อผู้ขายโดยไม่ต้องนัดหมายเข้ามาอยู่แล้วศุกร์เสาร์อาทิตย์แต่เราจะทำอย่างไรให้มีผู้ซื้อมากขึ้นเพราะเมืองจันทบุรีเนี่ยเราเก่งในการผลิตแต่เราไม่เก่งขายเราสามารถจะไปดูว่าวัตถุดิบอยู่ที่ไหนมุมโลกแอฟริกาต่างๆนะเราก็มาทำการผลิตแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราขาดในเรื่องของการตลาดผมพยายามเน้นเรื่องการตลาดให้มากที่สุดเพราะนั้นเนี่ยจันทบุรีเนี่ยมีจุดอะไรที่เป็นไฮไลท์ก็คือหนึ่งเรามีจุดแข็งในเรื่องของการเผาพลอย การตั้งหน้าน้ำพลอยเรามีเวทีก็คือถนนศรีจันทร์ทั้งหมดซึ่งไม่ต้องไปทำอะไรมันเลยนะฮะยุทธศาสตร์ของจันทบุรีผมว่าต้องมาเน้นที่ถนนศรีจันทร์ให้มากที่สุดเพราะสมาคมผลิตเล็งเห็นตรงนี้แล้วก็ทำมาแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันได้ผลดูจากสมาชิกเราเพิ่มมาตอนนี้หกร้อยกว่าท่านแล้วนะฮะแล้วทุกคนได้อานิสงส์ในเรื่องของ เอส เอ็ม อี มากขึ้น สอดคล้องกับ ที่จะเข้าอีกสองปีข้างหน้า เอ อี ซี เพราะนั้นทำไมเราไม่เปิดถนนนี้ให้เป็นตลาดพลอยโลกเลยเราต้องชิงความได้เปรียบในยุทธศาสตร์อันนี้ในทุกมุมโลกซึ่งสมาคมการผลิตอันนี้ถือว่าเป็นหลักในการที่จะทำตรงนี้ยุทธศาสตร์ สำคัญเลยนะฮะตรงนี้สมาชิกก็เข้าใจและพร้อมที่จะร่วมมือกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงบประมาณไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความร่วมมือในการกิจกรรมโดยเฉพาะสมาคมผลิตครั้งนี้ได้แผ่หรือว่าขยายในเรื่องของบูธที่บางกอกเจมใหญ่มหึมาปีที่แล้วเรานำเงินเข้าสู่เมืองจันทบุรีเนี่ยเกือบสามสิบล้านบาทเพราะฉะนั้นปีนี้เราจะทำมากกว่าเดิมในเดือนกุมภาวันที่ยี่สิบหกนะฮะถึงประมาณ สองถึงสาม มีนาปีหน้าครั้งนี้ด้วยครับผม